갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ วันนี้พาไปชมรถคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะคะ หรือว่ารถ สี่สิบ แรงม้านั่นเองนะคะ คันนี้เลยนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ สวยๆนะคะ สีสันสดใสนะคะ เดิมๆนะคะ คันนี้นะคะใช้งานมาเพียง แปดร้อยสี่สิบเก้า ชั่วโมงนะคะ สีสันสดใสสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ คันนี้ขายไปคู่กับผานพรวนนะคะ ผานพรวนหรือผานบุกเบิกนะคะ สามารถเลือกได้หนึ่งชิ้นนะคะ จากร้านของเรานะคะ ขายเป็นเงินสดและเงินผ่อนค่ะ คันนี้ สี่แสนหกหมื่น บาทนะคะ ลูกค้า ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ สี่สิบ แรงม้านะคะ ใช้สำหรับงานนาและงานสวนนะคะ คันนี้เก่งมากเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจหรือมองหาอยู่นะคะ สี่สิบ แรงม้าของเรานะคะ โทรสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง นะคะ หรืออีกเบอร์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง หก เจ็ด ค่ะ ขายเป็นเงินสดและเงินผ่อนนะคะ และรับลูกค้าจากสหกรณ์และธกสนะคะ คันนี้เลยนะคะ สี่แสนหกหมื่น บาทค่ะ ดาวเริ่มต้น ห้าหมื่น บาทนะคะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going.